สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พระเยซูทุกผู้ทุกคนเนาะครับ มื้อนี้พระเยซูอยู่งานครับ งานบุญอุปสมบท เอ่อทำบุญหาพ่อเฒ่าครับ พ่อเซ้งชัยศรีหาบวชลูกชายกิตติคมเมืองศรีครับพี่น้องก็บวชเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเขาก็ม่วนขบวนแห่เนาะครับมื้อนี้ยามมื้อเช้าครับเช้าของวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องเฮาก็สิมาใส่บาตรครับ ใส่บาตร ใส่บาตร ตอนนี้พี่น้องเฮามาหลายแล้วครับมาหลายพระเยซูดีใจครับบ่มีหยังครับก็เลยถ่ายคลิปนี้เป็นการขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะครับที่ได้มาซอยงานมาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างซอยพระเยซูนะครับ พี่น้องเฮากำลัง เอ่อนั่งคุยกันครับโดนๆเห็นกันเทื่อนึงครับ
ขอกราบสวัสดี
เห็นกันเทื่อนึง
นะครับเจ้าภาพ
มี ผู้อาวุโสพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแม่ทุน
กับพร้อมด้วยพี่น้อง
<laughs> เอ่อหลายครับทางพี่ก็หลายครับ
นะครับวัดสุขุทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วม
พระเยซูก็บ่มีหยังล่ะมีแต่สิถ่ายคลิปไว้ถ้าขอบคุณ
นะครับในการทำบุญตักบาตร
เออคันมีโอกาสก็สิโพสต์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งทางไกลเนาะครับ
ในช่วงตอนเช้า
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องที่มาซอยงานมื้อนี้ก็มาใส่บาตรครับ
นะครับของมื้อนี้
มาใส่บาตรเพิ่นก็มานั่งรอพระพุทธพระคุณเจ้าครับ
นะครับก็คือมื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่เข้าที่
ตอนนี้ก็มีผู้ไปรับพระคุณเจ้าแล้วครับหลายครับนั่งอยู่นี่สามแสนครับ
ทำบุญตักบาตรฉลองพระใหม่ล่ำ
<laughs> อันนี้
ถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ถวายภัตตาหารพระใหม่
หลายๆพี่น้องเฮาครับ หน่อยลืมไปทางครัวตัวบ่ได้ไหม
กราบนิมนต์พระคุณเจ้า
<laughs> ทางครัวก็มีครับนี่เป็นสุแนวเป็นแม่ครัวเป็นสุแนวตอนนี้กำลังพากันแต่งตัวสวยเพื่อตักบาตรครับใส่บาตร
นะครับมาฉันภัตตาหารที่บ้านเจ้าภาพ นะครับก็ขอกราบขอบคุณน้ำใจของพี่น้อง
อันนี้ก็ ทางแม่ครัวเฮา แม่ครัว
อย่างในงาน
<laughs> พากันเตรียมภัตตาหารครับ
ในบ้านนี้นะครับ
หลายครับหลายสิ่งหลายแนวครับพี่น้องเฮาซอยกันเฮ็ด จักเพิ่นเฮ็ดได้จังไดดอกพระเยซูก็งึดอยู่
ร่วมใจ
เออคันเป็นพระเยซูนี่ห้อยเฮ็ดบ่ได้แล้วปานนี้เนาะเพิ่นมีผู้เดียว ครับอืม
นะครับอย่างมากมาย
เขามาเบิ่งทางในครับ
หลาย
ตอนนี้ก็ แม่ครัวเฮาตอนนี้บ่เป็นแม่ครัวแล้วล่ะตอนนี้เป็น เป็นจังไดล่ะคนสวยคนงามหมดแล้วเตรียมตัวสิใส่บาตรนี่หัวหน้าเฮาครับ
ธรรมเทศนา
นี่เออ นี่ล่ะผู้ผู้จัดการใหญ่
มาหอดตอน แรก
นะครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน <laughs> คุณแม่ของเฮานะครับเพิ่นดูแลเมื่อพาลูกพาหลานเฮ็ดซอยพระเยซู
โตน้ำวัดว่าเมื่อวานนี้ ต้องขอขอบคุณ
ตอนนี้กำลังเตรียมภัตตาหารครับสิถวาย
นะครับกลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุ
พระคุณเจ้าเพิ่นเตรียมไว้เมื่อแล้ว
นะครับโดยคุณแม่ครู่คำเทศ
อันนี้ก็ของข้าวของหวาน มีหมดแล้วผ้าพระพุทธก็มี
นะครับที่นั่งในภาคคณะก่อนล่ำมาก่อน
ทางนี้ก็นั่งถ่ายอยู่เทิงครับเฮียนพระเยซูหลังหน่อย
นะครับและแห่ของพระ
<laughs> พี่น้องก็นั่งถ่าหลายนะครับตอนนี้ก็ไปรับพระคุณเจ้าแล้วครับ
แล้วก็มื้อนี้นะครับก็จะได้ถวายภัตตาหาร
พี่น้องเฮา
นะครับในช่วงเช้าให้แด่พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ก็จะได้ถวายกองเม่ง
อันนี้ก็พ่อใหญ่เฮาครับผู้พาเฮ็ดพาทำ
ให้กับพระใหม่ในน้ำพ่อ เอาเห็นกันแล้วนะครับในช่วงตอนเช้านี้
ไว้พ่อดวงมหาชัยครับ เบิดบ้านเบิดเมืองก็มีเล่าผู้เดียวนี่แหละอันนี้ก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ
ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณ น้ำใจของพี่น้องเข้า เมื่อสุขุทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วม
ออกไปทางนอกจะเข้าเนาะ
นะครับตุสงฆ์
โอ้อันนี้ก็พิธีกรประจำงานครับโอ้พระคุณเจ้ามาแล้วผม
และก็มาร่วมถวายกองเม่น นะครับผ้าไม้นำ
<laughs> พระคุณเจ้าครับผม
ก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระครูปริยัติธรรมวิมล
โอ้บานนี้
เจ้าวาด วัดพระวิชัยบ้านผำประธานสงฆ์
ครับพระเยซูสิเขาไปถวายน้ำถวายอย่างนั้นเด้อบัดนี้เด้อ
นะครับและกับพระเถรานุเถระทุกรูป